ชิริกใหญ่และ ชิริกกะเจลชิริกเล็กคือต้องไม่มีทั้งชิริกเล็กและชิริกใหญ่ อ่า ชิริกใหญ่ก็คือ ไอ้ที่มันตกศาสนาวะลียาซุบิลละห์ ไอ้ชิริกเล็กก็ไอ้ตัวบาปใหญ่ทั้งหลายแหละ ชิริกเล็กน่ะคือบาปใหญ่นะ แต่เหตุที่ว่ามันเล็กกว่าอันแรกเพราะมันยังไม่ได้ทำให้ตกศาสนา ในทันที มันต้องมีองค์ประกอบอื่นเข้ามา เช่นอะไรเรีย โอ้อวดนี่ชิริกเล็กแต่เป็นบาปใหญ่ แต่กับบร อวดโตอวดเบ่ง อ่า อะไรอีก ซุมอะห์ ชื่อเสียง ฮะ อุจุบ สำคัญตนยกตนข่มท่าน นะไอตัวพวกนี้เวลามันเข้ามาในอิบาดัตเนี่ย เสียหมด มันเป็นตัวมุมบอตัลกันมันเป็นตัวทำให้อิบาดัตนั้นกลายเป็นโมโมฆะ นะ ดังนั้น อัลลอฮ์ไม่ได้ใช้พวกเขาเหล่านั้นนอกเสียจากให้อิบาดัตต่ออัลลอฮ์โดยทำให้ศาสนานั้นหมดจดสำหรับอัลลอฮ์ทำให้อิบาดัตนั้นหมดจดสำหรับพระองค์ท่าน